คือตอนนี้เนี่ยผมเข้ามาในเกมแล้วผมก็กดไปที่เพื่อน แล้วผมก็มาเจอนี่นะครับ มันมีรางวัลสำหรับการตามเพื่อนกลับมาหรือว่าเพื่อนเรากลับมาเล่น มันมีรางวัลให้เว้ยรวมพลฉลอง4 ปี อันนี้ยังไม่รู้นะว่าของมันดีหรือไม่ดี และก็ไม่รู้ว่ามีใครได้หรือยังหรืออะไรมันอยู่ในกล่องเนี่ยผมกดรับก่อนแล้วกัน
ผมตามมาแล้วหนึ่งคนพี่
ฮะมึงมีหนึ่งคนของพี่ครบ7เลยนะ
เอ้าพี่ตามมา7 คนแล้วเหรอ
ไม่รู้กูไม่เคยตามใครมีแต่คนตามกูมา
<laughs> เดี๋ยวพี่ไปเชิญใครมา
ไม่รู้เว้ย
อันนี้เดี๋ยวผมดูก่อนพี่
พี่รับแล้วพี่รับเนี่ยพี่รับครบแล้วเนี่ย16 กล่องมันได้เอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยมึงดูรางวัลสูงสุด
เฮ้ย โอ้ ไม่ได้แล้ว
ได้สิ
ซื้อกล่องซื้อกล่องดีกว่าซื้อกล่อง
ปึ๊บ 30,000 เพชรถ้าเติมแล้วจริงๆเนี่ย 1,500 บาทเนี่ยจะเท่ากับ 5,000 เพชรคูณไป 1,500 คูณ 6 ได้เท่าไหร่
ไม่รู้
เท่ากับ 9,000 บาทแบ็คประมาณ 10,000 บาทเอาวะกูรวยแล้ววะ กูจะรวยแล้วกูจะรวยแล้วทีละหนึ่งกล่องนะ แบงค์ที่คนลุ้นป๊อป
ไม่ได้ลูกมันไม่ได้เอาเข้ามาในนี้
ปึ๊บ ปึ๊บ
ไอ้น่าได้5 อันไม่เกณฑ์นะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
ไม่ต้องลุ้น
ปึ๊บ5 กล่องสุดท้ายพี่เปิดหมดเลยนะ
เฮ้ยใจเย็นๆ มาดิ
ปึ๊บ วิ่
เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
ไม่มี
<laughs> เอ้า
น่าจะเปิดไปแล้วเปิดไปแล้วอ่ะ
มันเป็นกล่องแดงๆอ่ะแบกกล่องแดงๆอ่ะ
ไม่มี
ก็ไม่ได้หรอกก็เห็น500เพชรอยู่ไม่น่าก็ได้หรอก <laughs> ก็ไม่น่าได้หรอกกูว่า
<laughs> เฮ้ยถ้าผมได้30,000 เพชรหมอรหัสไปขายนะ
เออใช่มึงเอารหัสไปขายได้เลย
<laughs> ไม่ได้หรอก
ได้สิ
ไม่ได้
ได้พี่ยังได้เลย
นี่ไง
<laughs> นี่ไงต้องกดตอบกลับด้วย
ใส่ดีใส่ดีของคนเชิญพี่อันเนี้ยใส่ดีคนเชิญได้7 กล่อง
กดตกลงดิ
ตกลงเพื่อน
เพิ่มเพื่อนปะได้เลยปะเฮ้ยเฮ้ย7
ไอ้กดรับ
กล่องเฮ้ยเปิด
เอ้ย กล่อง <laughs> โอ้30,000 เพชรโอ้
อุ้ยอุ้ย
ย เอาละกล่องแรกนะ
เอา ทีละหนึ่งกล่องทีละหนึ่งกล่อง
1 2
ไป
3
เอ้ย
เฮ้ย3มันพอดีเมื่อกี้ผมบวก 1 2 3ไง30,000
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว กำลังมากำลังมากำลังมา
อ้าว <laughs> กำลังมายังไงวะ
<laughs> กำลังมากำลังมาแม็กกำลังมาเชื่อกูดิ
กำลังมา อ๋อกำลังมาโอ้
เออ
ย
เหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์เหลือสาวกล่องเหลือสาวกล่อง ต้องได้แล้วต้องได้แล้วคือมึงจะเป็นคนที่โชคดีที่สุด
ขอหน่อย อ๋อ
เออเฮ้ยอีกกล่องนึงอีกกล่องนึงสุดท้ายสุดท้ายใจเย็นไหมใจเย็นไหมใจเย็นไหม
โอ้ ย มนขอมน
ไอ้เหี้ย แม่งหลอกลวงไอ้เหี้ย
เว้ยหลอกลวงประสาทสุด
ตัวนี้คือไม่ได้ล็อกอินมานานเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อหลายวันมากอะพี่ดูดิโคตรนานนะเนี่ย
เป็นเดือนปะ ถึงเดือนปะ
โอ้โหหลายเดือนเลยพี่หลายเดือนมากเพิ่มเพื่อนเนี่ยนะเห็นไหมพี่เนี่ยเห็นนะเพิ่มเพื่อน
ไอ้แบ็ค เออมันเพิ่มเพื่อนอ๋อไม่มีเพื่อนก็ทำได้มึงดูของที่ซื้อไปเลยมึงจะเอาอะไร
<laughs> นี่ผมจะเอาดวงของผมนะไอ้ดวงที่ไม่ดีออกจากตรงนี้ไปก่อน อันนี้ก็น่าสนใจนะอันนี้ก็อุ้ยอันนี้สวยว่ะเอาผมอันนี้แล้วกัน
เออได้แล้วทีนี้
<laughs> เอาดวงที่ไม่ดีออกไปก่อน
โอเคโอเค
อันนี้คือสูตรอันนี้คือสูตรเฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้ตาเต้น
เฮ้ย
บัตรฟรี
<laughs> ไอ้เนี่ย
ดวงดีมึงหายแล้วแบ็ค
ลองไปละสักครั้ง
สักครั้งเนี่ย
มานี้
เอาเลยปุ๊บ
หนึ่งสองสาม
อีกสองอีกสองอีกสองปุ๊บ
เฮ้ยทีละกล่องดีกว่า
ทีละกล่องทีละกล่อง
ลุ้นทีละอันเอ้ย
ปุ๊บ อีกสองอีกสองปุ๊บ
โอ้ยไอ้
อีกใส่ UID เข้าไป
นี่ตั้งแต่ผม
ปั๊บแล้วก็กดตกลงเพิ่มเพื่อนกดรับปั๊บเดียวเลยทีเดียวเลยก็ได้เดี๋ยวเราจะเปิดทีเดียวนะครับเพราะว่ามันมีหลายรหัสเดี๋ยวมันจะนานนะครับ
โอเคงั้นเอาเลย อ่า
ปุ๊บปั๊บ
จะดีตรงนี้เฮ้ยปั๊บปุ๊บ
อีกสองอีกสองปั๊บ
เอ้ยเลิกเถอะ
เปลี่ยนรหัสเปลี่ยนรหัสเปลี่ยนรหัส
เอานะพร้อมนะ
7นะ7กล่องนะ
เจ็ดนะเจ็ดนะ
ถ้าพร้อมแล้วไป
ไป ใส่เท่านั้น
มาอีก 7กล่อง
หนึ่ง
ปึ๊บ
สองสามปุ๊บ ปุ๊บ
หรือดวงเราไม่ดีวะ หรือเกมแม่งล็อกวะ
เอาทีละกล่องนะ
พี่ว่าทีละกล่อง
อ่ะหนึ่งสองสาม
นี่แหละนี่แหละแบบนี้แหละดู rate ก่อน rate เท่าไหร่ 1% ต่อ
เอาละ
เอาเลยปุ๊บอีก5กล่องอีก5กล่องปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ทำได้แล้วแหละ
จาก504เพชรนะพี่มันจะกลายเป็น 30,500 เอาวะ
30,000ทันทีจริงเปิดทีเดียว 12เลย
ไป พร้อมไม่พร้อมเอาเลยนะหนึ่ง
ไป
ไป
มาละ
โอ้
เดี๋ยวกูจับตาดูเพชรอย่างเดียวเลยตอนนี้จับตาดูแค่เพชรอย่างเดียวปุ๊บ หลังจากที่เราสุ่มกันเองเสร็จเนี่ยผมก็ได้โพสต์ลงไปในกลุ่ม
เต็ม
ว่ามีใครได้ไหมเนี่ย30,000นะครับเนี่ย ไอ้กล่องเนี่ยไอ้กล่องครบรอบ4 ปีเนี่ยมีใครได้หรือเปล่า เฮ้ย
ยืมรหัสได้ป่าวะไม่อยากยืมรหัส
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวแล้วไอ้30,000นี่ขึ้นจริงๆด้วยนะคือน้องไม่ได้ตัดต่อแน่ๆเฮ้ยได้จริงทำไมพวกเราไม่ได้วะ
เนี่ยพี่ดูดิไอ้นั่นอ่ะตัวเล็กมันแย่ด้วยพี่นะชื่อตัวละครเขาอ่ะ
เนี่ยชื่อเฟซเขาคืออเล็กส่วนชื่อตัวละครเขาก็เล็กมันแย่ก็คือคนเดียวกันแน่ๆครับเขาชื่อเล็กอ่ะ
แล้วก็ 30,000 แล้วก็ 30,000
ไม่ได้เลยค่ะเค็มเกินไม่ได้เลยเกลือมากเค็มหลายๆคนก็ไม่น่านะยังไม่ได้กล่องเลยด้วยซ้ำมันคืออะไร <laughs> ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องด้วยก็มี <laughs> ผมได้แมวกดให้เฮ้ยอันนี้ก็ใช่นะเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ได้แคปตอนที่เขาได้อะ เนี่ย 30,000 30,000เป๊ะๆอย่างเงี้ยเอาแล้วเริ่มมีความหวังแล้วผมแบ็ค
ใช่ใช่
เอาง่ายคือตอนนี้เราก็รู้แล้วว่ามันได้จริงคือมันมีโอกาสออกอะแต่ว่าโอกาสออกมันน้อย
เฮ้ยผมว่าเมื่อกี้เขาเปิดหลายกล่องเว้ยเขาได้เว้ยแล้วต้องเปิดหลายกล่องทีละหลายกล่องเลยพี่
7แม่งเลยเปิด7 กล่องแม่งเลย
เปิดเลย
มาละ5 มาละ 5
เฮ้ยเพชรไม่ขึ้นเพชรไม่ขึ้น
มาคือ แม่งเอ้ย
ไอ้ตัวนี้
5กล่องแล้ว2กล่องเปิด5กล่องก่อน ปั๊บยังเหลืออีก2
เหลือสอง
ปั๊บ
ไม่ได้ลุ้นอะไรเลย
<laughs> 7กล่องนะกับอีกรหัสหนึ่งเปิดแป๊กเลยว่ะ
เก็บไปเลย
เฮียกูหันหลังแป๊บ
หันหลังนะหันหลัง เฮ้ยเฮ้ย
กูเห็นอยู่ อีกสองอีกสองอีกสอง มา โอ้โห เขาได้ยังไงของเขาวะ
ไปต่อเอ้ยสี่คนไล่ออมมีอีกรหัสนะพี่
มีอีกรหัสใช่ปะ
ขึ้นเรื่อยๆว่ะใช่ใช่ใช่
มา มามาเอามาให้หมด
มีพี่มีพี่
อ่า
อีก7กล่อง กับอีกรหัสหนึ่งนะครับหลับตานะพี่หลับตาเลยนะ ปั๊บ
อ่า
อีกสองอีกสองปั๊บ โอ้โห คือน้องได้ไปได้ไงวะไอ้เหี้ยไม่ได้จริงๆวะมาเอาให้หมด
ไปอีกไปอีกไปอีก
มามันต้องออกแล้ววะไอ้เหี้ยมันเยอะเกินแล้วอ่ะแต่มันไม่ได้เปิดรหัสเดียวไงอ่ะ7กล่องปั๊บ
ไป อ่ะว้าย
ปั๊บ
ว้าย
ปั๊บ
ว้าย
ปั๊บ
โอ้ย
ปั๊บ
โอ้โห
ปั๊บ
ว้าว
สุดท้ายปั๊บ
หาไปอีกสองหาไปอีกสองหาไปอีกสองไอดี
เอาล่ะหลังจากที่รางวัลที่1ออกนะครับตอนนี้ทุกคนก็ได้มารวมตัวกันเพื่อที่จะชิงรางวัลที่1กัน 30,000 เพชร
เดี๋ยวให้พี่ไอ้แพทมันโยกขึ้นโยกลงสัก 3 รอบก่อน
เตรียมเฮเลยเตรียมเฮเลยทุก
อ่
หนึ่ง
คนเตรียมเฮเลย
า
เออ
เออ
30,000
ไอ
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
้ <laughs>
อีกสองอีกสองที
เอายังได้เหรอโอ้โห แม่งต้มตุ๋นและไอวิน
เฮ้ยมันออกจริงผมมีหลักฐาน7กล่องเปิดยังไงก็ได้เอาตามที่เราอยากเปิดอะ
พอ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  โอเค แต่งตัวกอง
จะทีเดียวหรือจะทีละครั้งก็แล้วแต่
เฮ้ย
ถ้าได้นี่กูว่าแบบไม่ไหวนะ
เฮ้ย
ไม่น่าได้ผมว่าเหลือ3 กล่องแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยพี่
ไอวินแม่งหลอกกระพวงครับ
เฮ้ย
อีกกล่องนึงอีกกล่องนึง
เฮ้ย
ยังไม่ได้เลยอ่ะแบบ
เหี้ยเกลือแดก
มาลุ้นผมรหัสสุดท้าย
อ่ะเหลือรหัสแบ็คไอแบ็คไอแบ็คเยอะสุดเป็น10พี่
โอ้โห
คืออะไรวะ
16 กล่องเลยเหรอเกิน
ครั้งที่สาม เออ
อ้า
เฮ้ย
อืม
มันไม่ขึ้นข้างบนนะ
บาไว้บาไว้
เพชรเด้งพี่เพชร
บาไว้ ไม่ออกว่ะ
สุดๆ
โคตรยากเลยอ่ะแบบ
โอ้
ก็น่าจะไม่ได้นะครับก็ขอยินดี
เดี๋ยว
อะ
พี่มีอีก7กล่องอะลองดู
เนี่ยเดี๋ยวลุ้น7กล่องสุดท้ายเนี่ยเราจะปิดคลิปเลย คือเปิดปุ๊บ ปิดเลยนะ
เปิดโอ้โห
ไม่ขึ้น
ดื้อ จบ อย่างเกลือ